คนอีสาน เลือดอีสาน หัวใจแอมบอเป็นอีสานครับฮักแพ้แบ่งปันกัน กับศิลปินลูกอีสานเลือดอีสานคนนี้ หลาย ๆ ท่านรอคอย เจ้าของรางวัลอันดับหนึ่งของชัดเล็กอวอร์ดฤดูกาลที่แล้ว ท่านจะได้พบกับ ศิลปินเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง ขอรอยยิ้ม และเสียงดังต้อนรับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืม คน ที่เคยดัง หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนฮักโยให้มันให้แก่น จากเป็นแฟนขอความเอ็นใจ
ดีครับ
ผู้เฒ่าแม่นอยู่พ่อ
แม่นผู้เฒ่าคักผู้เฒ่า
แต่พัดอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่มีแต่ผู้เฒ่า
มีผู้เฒ่าแม่ FC อุ๋งอิ๋งผู้เฒ่าเห็น
จ้า
ผมก็60แล้วนี่ เบิ่งตั้งแต่มันเด้งขึ้นมาในโทรศัพท์จนเท่าป่านนี้
เดี๋ยวได้บ้าน FC อุ๋งอิ๋งหลายแต่เดี๋ยวไผ่กันล้อ
จ้า
พ่อใหญ่ข่อยน่ะ
รอ
กินข้าวอยู่ต่อมาตั้งนี่ไว้นี่เบิ่งทั้งกินทั้งเบิ่งโอ้ยคือมักคักแท้ข่อยว่า
แต่มาเลยเอาจักเบิร์ดติดตีพอนนท์พอกัดใช้จะได้
ฮู้จักหมดฮู้จักฮอดเบอร์รถ
ผมจักว่าสุคน
พ่อยุดติ
จ้า
เบอร์รถตู้พ่อนนท์เบอร์รถตู้พ่อโจเบอร์รถตู้อุ๋งอิ๋งพ่อใหญ่ข่อยเราฮู้จัก
อันนี้จักมันอยู่
จ้า
หูจักกันนี่
อันนี้ก็ฮู้
แม่จริงอันนี้นะ
แม่จริงพอยุดเนี่ย
จ้า
หูจักเบิดแต่ว่าหากมาหามาเห็นตัวจริงว่าสมปกจ้าคน
นี่แหละตัวจริงตัวบริใหญ่เลยพอนนท์เห็นรูปบ่ พางอ้วนๆโอ้มาเบิ่งเลยกุ้มมันอิงนี่ก่อน
มีแต่ผู้ใหญ่ พอยุทธนี่ก็เบิ่งในรูปมันเฒ่าแฮง
กุ้มมันอิงนี่สิ
มาหามาเบิ่งตัวจริงมาเอ้าบ่ได้เฒ่าเลยเนี่ย
นี่พ่อแหลมมาเลยงานศพ
แม่น
ลืม
มันมีความสุข
มันลืมทุกข์ลืมโศกแล้ววะ
มันลืม คันคิดอิหยังบ่ออกก็มานอนเบิ่งโทรศัพท์อุ้งอิงแล้วก็ลืมไปเลย
เออ
เมื่อยๆมาก็เบิ่งแต่อุ้งอิง
เออมันนั่งลืม
เอาหญ้าให้งัวก็เบิ่ง เฮ็ดรอบเฮ็ดหยังก็เบิ่ง กินข้าวก็เบิ่งโอ้ย
เออ คิดกันก็เมียบ่แล้ววะดิ
มันนี่เมื่อ
ที่แรกในบ้านผมว่าเบิ่งแต่อุ้งอิงหั่นละ
คืนมีไผขึ้น เมื่อคืนไผมีไผขึ้นไปล่องเสียงบ่
มีตัว
มีผู้หนึงเนี่ย
มีมามัดจาก
เอ๊หนอได้นะ
สวัสดีครับ
กำแพงเพชร
มาพบกับสายล่าอีสานใต้ พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่า และแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา หรือธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทาน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หมอลำหมายเลขหนึ่ง ทุกคนเห็นภาพแบบนี้ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้ม และความสุขแน่นอนการเปิดตัวของผู้เป็นพ่อให้กับลูกสาวทุกสิ่งทุกอย่างเวลาพ่อมาเปิดตัวให้ลูกสาวมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ เทพธิดาลำเพลินดาวรุ่งนี่แหละครับเป็นอะไรที่สายล่าชอบในคำนี้ที่บอสเปิดตัวลูกสาวทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคืนเป็นไงครับสายล่าบอกแล้วว่าได้รับชมกันแบบมีความสุขแน่นอนพี่น้องชาว พนานิคมจังหวัดสกลนครเพราะว่าปลอดฟ้าปลอดฝน มันผ่านมาแล้วมันก็ไปแค่มาหึ่มหึ่มนิดๆหน่อยๆก็ไปสายล่าบอกแล้วว่า มีฝนแต่ มันอาจจะไม่มีเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่สายล่าเดาคาดเดาไว้ถูกไม่ใช่คาดเดาหรอกสายล่าก็ติดตามทางเรดาร์เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเวลามีพายุข่าวพายุ ฤดูร้อนเข้ามาสายล่านี่เป็นห่วงทุกสิ่งทุกอย่างที่สาวน้อยไปทำการแสดงที่ไหนแต่ก่อนอื่นวันนี้สายล่าเพิ่งมีโอกาสได้มาทำคลิปช่วงตอนนี้ก็6 โมง เพิ่งกลับมาจากธุระ สัก 2-3 วันจะลงคลิปได้วันละ1คลิปช่วงเย็นๆกลับมาจากทำธุระเป็นอะไรที่เสียดายอีกแล้วเมื่อพรุ่งนี้ก็อยู่ที่บ้านกวดบุรีรัมย์สายล่าตั้งใจไว้ว่าจะแวะๆเข้าไปแต่ว่าธุระมัน เร่งด่วนแต่ถ้าเกิดถ้ามีเวลาก็จะเข้าไปเพราะว่าวันนั้นอยู่ในไลฟ์สดของพยุทธสายล่าก็ได้เข้าไปทักว่าจะเข้าไปหาของไปต้อนหาไข่มดดงมดแดงไปต้อนพยุทธแม่ติ่งทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอดูโอกาสครับเมื่อคืนสุดยอดเป็นอะไรที่ อะยะเขาเรียกว่าเหนือคำบรรยาย เจ้าภาพเจ้างานเจ้าการจนทึ่ง เจ้าภาพเจ้างานทึ่งตอนไหนทึ่งตอนเต้ยลาเป็นไงครับแฟนคลับ FC ไม่ถอยเลยแล้วที่สำคัญ ทุกคนล้วนแต่เป็นผู้สูงวัย 60 ขึ้นนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ล่าพูดไปหลายๆคลิปเลยความมหัศจรรย์ของอุ๋งอิ๋งมันเป็นอะไรที่แปลกแฟนคลับ FC ส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงวัยรุ่น 50 ขึ้น 60 ขึ้นนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างความม่วนความซื่นเขาเรียกว่าม่วนซื่นถึงเช้าซอดแจ้ง6 โมงกัก เขาเรียกว่าแดดออกทันแดดออกทีเดียวเชียวทุกสิ่งทุกอย่าง บอกแล้วว่า ไม่ธรรมดา พลังงานอันวิเศษของน้องดึงดูดพ่อพ่อแม่ FC รุ่นนี้แล้วที่สายล่าได้ลงคลิปไปหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่นี่แหละครับก็เพราะว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับความมหัศจรรย์แม้แต่ท่านพ่อเจ้าภาพที่เป็นพ่อฮักเป็น FC ก็ยังทึ่ง ในบารมีของน้อง พลังงานของน้องทุกสิ่งทุกอย่างงานเกิดได้ก็เพราะน้องเมื่อวานนี้ภาพบรรยากาศ ก่อนน้องจะ check sound ก็ไปช่วยทางพ่อเจ้าภาพขายตั๋วแฟนคลับ FC อะยะคือเก่าเมื่อคืนแล้วโอ้โหเป็นอะไรที่หายใจแทบไม่ออกปากทางเข้าขนาด หมอลำทำการแสดงแล้วแต่ว่าแฟนคลับ FC อยู่ข้างนอกยังเข้าไม่ได้เยอะก็คนมันเยอะแล้วทางเข้ามันเป็นซอยเล็กนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่สุดยอดแต่ล่าบอกแล้วว่ามันต้องจารึกอยู่ใน แม่บทของหมอลำอีกฤดูกาลหนึ่งเพราะว่าไปสกลนครก็ถือว่าเป็นบ้านของหญิงหลังเป็นบ้านเกิดของแม่หน่อยแม่หน่อยก็คนวานรนิวาสทุกสิ่งทุกอย่างแฟนคลับ FC ทั้งนั้นก็คือญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายกันทั้งสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเห็นแล้วสุดยอดที่สุดเท่าที่ เห็นมาอีกฤดูกาลหนึ่งถ้ามาเล่นทางสกลนครก็จะอบอุ่นแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบ จนเจ้าภาพต้องขออีก3คิวงาน นี่แหละครับมันเป็นอะไรที่สุดยอดพ่อเจ้าภาพไปทำสัญญาอีก3คิวงานปี69ทุกสิ่งทุกอย่าง สาวน้อยไม่ทำให้กับเจ้าภาพผิดหวังสายล่าบอกแล้วว่าสุดยอดสาวน้อยในฤดูกาลนี้ใครได้ไปสัมผัสอยู่หน้าเวทีจะเป็นอะไรที่รู้เลยว่าความยิ่งใหญ่ของสาวน้อยความเป็นหมอลำเพลินเบอร์หนึ่งเป็นแบบไหนทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความม่วนความซื่นความสนุกความม่วนความฮาอยู่ในนั้นเขาเรียกว่า ครบจบที่เดียวที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงและที่สำคัญเลยครบจบที่เดียวอยู่ที่อุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี้เป็นไงครับ entertain พ่อพ่อแม่ FC หน้าฮ้านโอ้โหเกี้ยวกาวกันนะ ทุกคนเรียกน้องแบ้น้อยแต่น้องก็นู่นแหละย้อนไปหาพ่อแบ้เฒ่าอยู่หลังเวที <laughs> นี่แหละครับเป็นอะไรที่สุดยอดแต่สายล่าไม่ได้เก็บมาให้ชมช่วงนั้นเพราะว่า คลิปเปิดหัวข่าวมันจะยาวไปหน่อยมาให้มาดูคำพูดของท่านเจ้าภาพมาพูดคุยกับพ่อยุทธเกี่ยวกับเมื่อคืนทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนกันก่อนที่จะได้เห็นตัวจริงทุกคนก็มีความเชื่อในความมหัศจรรย์ของน้องไปต่างๆนานาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างน้องได้ทำให้เห็นแสดงให้เห็นแล้วว่า ความมหัศจรรย์ของน้องมันมีจริงทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็ยังเชื่อกันอยู่ทุกวันนี้ครับวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ ไม่มีคิวงานวันนี้ทำการแสดงเดินทางไกล 400-500 กิโลจากสกลนครมาที่บ้านกวดบุรีรัมย์วันนี้ก็เป็นวันเดินทางศิลปินก็จะได้พักผ่อนบางคนก็เข้าไปอยู่ที่สำนักงานที่โดมบางคนก็จะเดินทางเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันระยะไกลมันก็ต้องใช้เวลาเดินทางยิ่งทีมบลับมานอนถ้าเกิดมันเป็นอะไรที่เร่งด่วนนี้สายล่าเชื่อว่ามันไม่ไหวแต่ว่า แต่ละคิวงานเขาต้องจัดสรรมาอย่างดีแล้วเพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะปิดฤดูกาลแล้วเหลือเวลาอีกแค่2 เดือนวันที่ 28 ก็จะปิดฤดูกาลทุกสิ่งทุกอย่างแป๊บเดียว1 ปี 1 ปีต่อหนึ่งรอบของ หมอลำของทุกๆวงอ่ะการเปิดการปิดเขาทำงานแบบ ทำงานกันแบบเต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่เห็นกับเขาเราก็ว่ามันแป๊บเดียวแต่เขาไปทำงานทุกวันเขาเหน็ดเขาเหนื่อยก็ไม่เป็นไรทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ปิดฤดูกาลไวๆเพราะว่าเห็นแต่ละวงไม่ใช่เห็นแต่สาวน้อยอย่างเดียวเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างการรับงานก็จะใกล้เคียงกันแต่เห็นส่วนมากจะเป็นของสาวน้อยสาวน้อยนี่เวลาหยุดเวลาพักนี่จะน้อยทุกสิ่งทุกอย่างเห็นแล้วเป็นห่วงเพราะว่าเดินทางไกลอยู่ตลอดยิ่งมาเห็นทีมบหลับมานอนช่วงนี้มาสู้กับพายุฤดูร้อนด้วยเวลาเราเห็นภาพเราก็อันนี้เห็นใจเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็น เขาทำงานด้วยใจกันทุกคนเวลาเขาสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาแล้วถ้าเกิดมามี เหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นมาเราเห็นแล้วใจเราก็หดหู่แต่ว่าในทีมบอหลับมานอนเขาสู้กับพายุฤดูร้อนเขาสู้กับเหตุการณ์ที่มันซึ่งหน้ามาโดยตลอดแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่างก็วันนี้พักผ่อนเดินทางไกลไปถึงบ้านกวดบุรีรัมย์แต่ล่าถ้ามีโอกาสก็จะเข้าไปทุกสิ่งทุกอย่างเวลามีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นแถวบ้านสายล่านี่ มักจะมีแต่สิ่งที่คาดกันถ้าไม่เป็นอะไรที่คาดกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันยังเหลืออีก2 เดือนช่วงเวลา2 เดือนสายล่าเชื่อว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังมีคิวงานอยู่ที่บุรีรัมย์เอาไว้โอกาสนี้ ไม่ได้ดูไว้โอกาสหน้าวันหน้าได้ดูก็ไม่เป็นไรทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้อยู่แล้วว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่ไหนเราก็อยากจะไปชมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นมีแต่ความม่วนความซื่นความสนุกความม่วนความซื่นความฮาเขาเรียกว่าครบทุกรสครบทุกรสจบที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันที่13 กรกฎาคมนี้ทุกคนก็คงไม่ลืมนะครับวันนั้นไปขอนแก่นใครไปไม่ได้ก็ส่งกำลังใจไปวันนั้นเป็นวันเกิดของลูกสาวแห่งชาติของพวกเราไปร่วมเป่าเค้กเป่าเทียนแล้วก็เป็นวัน เปิดตัวหนังคายอ้อเป็นอะไรที่บอสโจจัดให้ลูกสาวอย่างสมเกียรติแน่สมกับราชินีน้อยหมอลำเพลิน ทุกสิ่งทุกอย่างคายอ้อวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ชมกันทั่วทุกโรงภาพยนตร์มีนัดกันทั่วบ้านทั่วเมืองวันนั้นวันที่ 17 แล้วเราไปดูว่าคายอ้อเป็นแบบไหนเราจะได้มาพูดกันรู้เรื่องว่าสิ่งมหัศจรรย์แต่ที่เรามองไม่เห็นมันมีจริงแล้วมันเป็นแบบไหนใครถ้าไม่รู้ใครถ้าไม่ได้ไปดูก็จะไม่รู้เลยว่าคายอ้อเป็นแบบไหนครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาให้ชมภาพบรรยากาศของพ่อเจ้าภาพยังทึ่งยังอึ้งเกี่ยวกับแฟนคลับ FC ของอุ๋งอิ๋งมีแต่รุ่นใหญ่ๆเต้ยลากันซอดแจ้งเห็นแล้วมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เห็นแล้วก็มีความสุขครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ